สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน มกราคม 2569 นี้ บอกเลยว่า ลมเปลี่ยนทิศ หัวใจเปลี่ยนทางค่ะ เพราะดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรได้ตำแหน่งที่โดดเด่นมากในเรือนปัตตนิ หรือเรือนความรักในช่วงต้นเดือน ก่อนจะโยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ทำให้คุณต้องใช้สติมากกว่าอารมณ์ แต่ที่เด็ดที่สุดคือดาวพฤหัสบดี เจ้าเรือนความรักของคุณ ที่กำลังเดินอยู่ในภพวินาศทำมุมพิเศษกับดาวราหูที่ทับลัคนาคุณอยู่พอดีค่ะ สถานการณ์ความรักของมิถุนเดือนนี้จะมีลักษณะรักที่ซ่อนเร้น หรือรักที่บอกใครไม่ได้เข้ามาพัวพันสำหรับคนโสดฟังให้ดีนะคะ มกราคมนี้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดรุนแรงมาก แต่เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเอาคนที่มีเบื้องหลังเข้ามาหา ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติที่อยู่ไกลกัน คนที่มีพันธะอยู่แล้ว หรือคนที่คุณเจอกันผ่านโลกโซเชียลแบบไม่เห็นหน้าเห็นตา ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเริ่มต้นแบบไฟลามทุ่ง คือรวดเร็ว รุนแรง และน่าหลงใหล แต่มันแฝงไปด้วยความลับที่คุณต้องค่อยๆ แกะรอยดูให้ดีค่ะ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือท่อนนี้ค่ะ อย่าเพิ่งมอบหัวใจให้ใคร เพียงเพราะเขาเข้ามาในวันที่คุณเหงาที่สุด เพราะดาวราหูที่ทับตัวคุณ อาจทำให้คุณตาบอดชั่วขณะ มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้ง่าย ๆ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 10 ถึง 18 มกราคมนี้ จะมีคนโปรไฟล์ดีเข้ามาขายขนมจีบแบบรุกหนักมาก แต่โหราศาสตร์ไทยเตือนว่า ดาวพฤหัสในวินาศนั้น มักจะนำพาคนที่มีตำหนิ หรือคนที่มีอะไรปกปิดไว้มาให้คุณเสมอ ดังนั้นถ้าจะรักต้องรักแบบมีระยะห่าง และใช้เวลาพิสูจน์ให้พ้นเดือนมกราคมนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนมกราคม 2569 นี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกอึดอัดใจ เหมือนพูดอะไรไปเขาก็ไม่เข้าใจ หรือคนรักดูมีพฤติกรรมแปลกๆ แยกตัวออกไปอยู่ในโลกส่วนตัวสูงขึ้น นั่นเป็นอิทธิพลจากดาวเจ้าเรือนคู่ครองที่ไปตกอยู่ในมุมอับ สิ่งที่ชาวมิถุนควรทำไม่ใช่การไปขุดคุ้ย หรือจ้องจับผิดนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์พังทลาย แต่การนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว และหันมาดูแลตัวเองให้สวยหล่อดูดีอยู่เสมอ จะเป็นไม้ตายที่ทำให้คนรักกลับมาสนใจคุณเองในช่วงปลายเดือน ซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวศุกร์ทำมุมมหาจักรส่องพลังหนุนนำดวงชะตา ให้คู่ครองกลับมาเอาใจคุณแบบผิดหูผิดตาเลยค่ะ มกราคมนี้จึงเป็นเดือนแห่งการใช้สมองนำหัวใจสำหรับชาวมิถุน ใครที่กำลังรอคอยคนเก่ากลับมา มีเกณฑ์จะได้ยินข่าวคราว แต่ถามว่ากลับมาแล้วดีไหม ดวงดาวบอกว่าเขากลับมาเพื่อเช็คเรตติ้งมากกว่าจะจริงจังค่ะ สรุปสั้นๆ คือ รักตัวเองให้มาก วางระยะห่างให้เป็น แล้วคุณจะเป็นผู้คุมเกมความรักในปี 2569 นี้ได้อย่างอยู่หมัดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มในเพลย์ลิสต์ดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่อง YouTube แอคลัคนาสายแข็งนะคะ ขอให้ทุกท่านพบกับความรัก พลังบวก และสุขใจที่มีเธอในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ